เกมตัวจริงเลยแหละ ซึ่งผมก็มาเล่น The List อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้หวังว่าจะไม่ตายนะ เพราะว่าไม่มีเกิดแล้ว เสียงอาจจะผิดปกติมั้ง รู้สึกเหมือนเสียงตัวเองตกมันผิดๆอะ เสียงมันดูแหบๆอะ จริงไหม เสียงพี่มันเหมือนว่าเสียงพี่มันเข้าไปติดในคออะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะพี่ก็เพิ่งเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้นี้เอง มานะพร้อมกันสามสองหนึ่งหมุนชึกเหมือนเดิมนะพารหัสรองมาเล่นนะรหัสหลักไม่เล่นนะ Pressure จะได้สีชนะไหมนะไฟติดแล้วฮะแต่ว่าจะติดเล็กน้อยนะทางไหนมีแสงสีเขียวเอ่ยรอดูทางก่อนทางไหนเขียวมันอาจจะบังอยู่ก็ได้อะมาทางนี้ก็ได้คิดว่าทางนี้เออคิดไปชิบหายเพื่อนมาเร็วโอ้เพิ่งสังเกตเพื่อนมีนี้แปะด้วยไม่ใช่แน่นอนนั่นอยู่นั่นนั่นคือทางที่ถูกต้องกล้องต่ำลงผมจะบอกว่าผมใช้ขาถือกล้องแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้มีที่ถือกล้องนะที่มีกูตายแล้วอ่าของใหม่ตัดทิ้งสิพิงกี้ว่ะทุกคน I am พิงกี้พิงกี้มันกลับมาแล้วอันนี้ไม่ใช่ร่างโกรธธรรมดานะนี่มันโคตรโคตรโกรธเลยมีมาไหมเชียร์เพื่อนมันชิวชิบหายเลย มาไหมเนี่ย บักเชนบักเชนบักเชน หลงทาง ไปไหนอ่ะ ไปทางไหน ต้องรอตัวมาสักตัวหนึ่งก่อน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มันกลับมาอีกแล้ว ไอ้ Shark Eye กูเรียกว่า Shark Eye อ่ะที่ที่โรงเรียนเพื่อนก็เรียกว่า Shark Eye ไม่รู้เพราะอะไร มันเป็นฉลามมั้ง จะตายเพราะฉลามโง่นะ มาทางนั้น มาแน่นอน ตามที่คาด บุก final ครับ final boss สี่เหี้ย บึ้ง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้าว น่ากลัวจัง มันไม่ได้โกหกนะไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหาย รอ มากูจะผ่านเพราะคราวนี้แหละแต่กูเสียเวลากับชาร์กอายตรงนั้นมาก มาชัวร์มามา พิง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 กี้ มาละ The List อันนี้ไม่ใช่ The List โย่ มาละ มาละ สวยสวยสวย เดี๋ยวพี่ข้ามไปตอน ตอนดำน้ำเลยละกันเพราะว่า ปวดขาละโอ้ยมาแล้ว มาแล้วว่า ได้มีโอกาสเหยียดแข้งเหยียดขาสักที ไปเลยเพื่อนไปเลย ได้เวลาดำน้ำละ เอา part เดียวกันนี่แหละกูว่างทั้งสี่จิกะไบต์อ่ะ ขออภัยนะถ้ามันมีคำหยาบอ่ะ เดี๋ยวพี่ต้อง ก็ข้ามไปตอนมี searchlight ตกมาตรงนั้นเลยแล้วกันมันจะได้ไม่กินเวลา โอเคมาแล้ว ติงติงเต้นแต่ก็ตึงเต้นเต้นเต้นติงติงเต้นแต่ก็ตึงเต้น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 แล้วก็ตึงเต้นเต้นเต้นตึงตึงเต้นแต่ก็ตึงเต้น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 แต่ก็ตึงเต้นเต้นเต้นตึงตึงเต้นแต่ก็ตึงเต้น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  ซ่อมเยอะมาก เพราะมันเล่นเยอะด้วยไง จะหมดไหมในวันนี้ ตึกตักตึกตึงตึก ร้องทั้งวัน ตึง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 มันมากองกันอยู่ตรงเนี้ยตึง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  ตึงตึง รอถึงห้าก่อน ตึง ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  มาแล้วฮะเสร็จแล้วตัวที่สอง รู้สึกเหมือนจะเร็วกว่าที่คิดฮะ โอ้ โอ้ ตูดีตูดีตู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  ตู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  เออ สมาธิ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 ทิทิทิสมา อืม ข้างหน้าตัวเดิม ไป เก็บเลย แอบสิมึงจะเก็บอะไร นู่นเพื่อนอยู่นู่น ไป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 เดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ going now กูผ่าดงกูฝ่าดงมาเลยเนี่ย มาสิ อย่าเกรงกายกับข้า แต่ตอนนั้นจะว่าตรงนี้ต้องรีบฮะ เออ อืมเสร็จละเร็วมาก มันไปพร้อมกันนั่นแหละมันอยู่นั่นแหละ นู่นนู่นนู่นสองสายเลย เจ็บแทบตาย ซ้ำอีก เพื่อ โอ้ย เบื่อ หยุด stop หืมฮะ เออกูไม่ตาย หรือกูตายแล้ว กูไม่มีตัวตนหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวมีตัวนึงบ้านไปตรงนี้ต้องรีบ มาแล้วฮะตัวที่สิบ แสงสีเขียวเข้าไว้ กูเริ่มปวดขาแล้วเนี่ย ไปยังยังไม่ไปอ่ะ กระจกก็ยังขึ้นสนิมได้เหรอ กระจกบ้านไหนมันขึ้นสนิมได้วะ โอ้ จะหมดหลอดละเอาเสร็จเสร็จเฉย แล้วก็ตรงนั้นตรงนั้น จ้า จ้า เดี๋ยวข้ามไปตอนถึงสิบสี่เลยแล้วกันบ๊ายบาย มาละมาละมาละ เต็มแล้วเนี่ย ปัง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 อยู่เนี่ย ไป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 ดวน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  ไปกลับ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 ด่วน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  ตึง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  เอ๊ะอย่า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  พี่หนูไปเป็นพิซซ่าเดินตรงนั้นด้วยนะ เอ้ยเยี่ยม อืมมาสิอยากเก่งเหรอ เออ ชิบหาย กูตายกับมันอีกแล้ว
Walk, walk.
ตายเพราะเสือกไร เจ็ดสิบสองนาทีหาโคตรนานเลย เล่นมาโคตรนานอ่ะฮะ โอเคครับ see you too soon ที่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ม เดี๋ยวผมมาอัดตอนนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเคนะทุกคน บาย